ประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมคะที่บอกว่ามีว่าที่ผู้สมัครสสเนี่ยสองคนไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตการสอบตำรวจ
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางผบตรออกมายืนยันแล้วนะคะว่าการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมือง
ครับ
ที่เห็นบอกว่าไม่ใช่แค่สองคนใช่ปะ
ใช่ฮะเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยออกหมายจับ สิบแปด คนจับได้แล้ว สิบเจ็ด คนครับอีกหนึ่งคนที่อยู่ระหว่างการหลบหนีเนี่ยคือดาบตำรวจวชิรานุสรณ์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นอดีตผบ.หมู่สภ.เมืองศรีสะเกษแล้วมีประวัติเคยถูกจับกุมเกี่ยวกับการทุจริตสอบตำรวจมาแล้วนะครับเมื่อปี ห้าห้า ครับพอพ้นโทษออกมาก็มาร่วมก่อเหตุซ้ำอีกครับคุณผู้ชมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้ครับ
อืมก็มีการดำเนินการจับกุมตามหมายจับนะคะตามหลักฐานว่างั้นเถอะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองซึ่งจะมีการเปิดรับสมัครในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะ
อืม